สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ วันนี้กำลังคนมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ปั่นจักรยาน ยามเย็นแกก็ออกกำลังกายตรงศาลาไทย เพื่อนพี่ มีบ้านสวนอยู่นครนายกจริงๆเขาเป็นคนหนองคาย แต่เขาไปซื้อที่ที่นครนายกเอาไว้ทำเป็นบ้านสวน
ต้องสั่ง
เราต้องเตรียม
ก็ส่งไปรษณีย์มั่งอะไรมั่ง
อืม
บางทีลูกค้ามาวันนั้นขับรถกลับกรุงเทพยังต้องจอดรถส่งให้เขาก่อนเลย
อืม เขาเอาไปมีวิธีทำเขาไม่ได้มาจิ้มเกลือเหมือนเราไอ้พวกที่ไอ้พวกที่ไอ้
อ๋อนั่นไง
เขาต้องการเลยแหละไอ้พวกที่เป็นยาสมุนไพรไทยจริงๆอ่ะ
ก็ขายใน Shopee เลยเนี่ยเขา ไอใส่แคปทำเป็นแคปซูลแล้วก็
พี่จะทำพี่ยังคิดจะทำอะไรดีเนี่ย
ตังค์ไม่มีหรอก ต้องเอาไปเอง ลองดูบัน จะเอาไปจ่ายบาทรอบ
อืมมะพร้าวอ่อน
อ่อนไหมพี่อ่อน
เนี่ยเนื้อมันอ่ะ
ลูกละยี่สิบไม่แพง
อือหือ อ่อนแทบไม่มีเนื้อแบบเนื้อใสเลยแบบอ่อนแทบเนื้อไม่มีอ่ะ
อ่อนแบบนี้แหละอร่อย มันชอบอ่อนแบบนี้นะ
เหรอ
มันจะเลือกที่มัน
คืออ่อนอ่อนแบบแทบหาเนื้อไม่เจอ เนื้อมันใสไปหมดเลย จริงๆมันต้องมีเนื้อนิดนิดนึง เพราะบางคนก็ชอบกินเนื้อนะตัวเอง ตัวใหญ่จ้อยเนี่ย
ผู้หญิง
มาแม่มาแม่มากินข้าวนี่ เอามากินสมมา
ปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่เหมือนกัน
จ้า
มามากินข้าว
จ้ากินแล้วค่ะ
กินแล้วบอกข้าวน้ำสม
กินแล้วจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
เอาสมนี่เขาว่าแสบแห้ง
ไม่อยากขายอะไรแล้วลุงขายแต่อะไร
อ่ะสมนี่เขาว่าแสบแห้ง
ขอบพระคุณค่ะ
เอออ่ะ เอาเนี้ยมาขายข่อยเด้อ
มีมะขามหวานกินไหม
โอ้มันสิบติดแขวบ่เนาะยังเฒ่าแล้ว
บัวอันนี้เนื้อนี่มะขามหวานจากเพชรบูรณ์นะคะ
บอก
อืมมาเมื่อวานนี้
อืม อืมเอามา
เดี๋ยวให้ชิมดูก่อนต้องดูก่อนก็ได้
ไม่หยังไม่หยังอีก
นี่จะแม่นั่นแหละจะแด้
เออเอารักแร้มา กินได้แล้ว กินเนื้อสัตว์ได้แล้วมา
ไม่ชิมมะขามหวานก่อน นี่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 
เมื่อบ่เนี่ย
นะนี่
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังร้อยเดียว
เออหนึ่งร้อยอ๋อเพิ่นมาตรฐาน
อ่า
เพิ่นเอามาพอดีร้อยหนึ่งเลย
อ่า
<laughs> เอากินน้ำกัน
จ้าจ้า
กินหน่อย
ซิมจนนั่นหมู่บ้านซิมจนซิมจนบ่อยาก
ส้มมื้อน่ะ กินเลยกินเลยส้มมื้อนั้นจังกิน
ยานบ่แซ่บ
ส้มก็กิน กินกินกิน กินน้ำกัน
จ้า
เอาส้มมื้อนั้นกิน
ส่งมาได้แล้ว
อยู่บ้านเฮา บายข้าวเหนียวตัว
ได้พอดีเลย
อืมบายข้าวเหนียวก็บักขามตัว
เขามาบอกว่าเนี่ยให้เขาซื้อมาให้มาจากเพชรบูรณ์อยู่ดิจากสวนเลย
บ่ อืม
มันหนึ่งโลละยี่สิบบาท
เออเพชรบูรณ์มันหวาน